สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันนะครับเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงให้ดูนะครับกับสูตรเลขบนนะครับ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ จริงๆสูตรก็ยังมีอีกนะครับ แต่ว่าก็ ที่ลงมาก็ ประมาณหนึ่งนะครับก็พอสมควรนะครับ ที่จะรวบรวมสรุปให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น ชุดสุดท้ายนะครับสำหรับเลขบนนะครับที่จะลงให้ดู แล้วก็จะมีสูตร เลือกคู่คี่หลักร้อยบนนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับท้ายๆเดี๋ยวค่อยมาดู สูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนนะครับมีท่านผู้ชมขอเข้ามานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเกิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรหลัก10ก่อนนะครับ ก็จะ มีสูตรเดียวนะครับ ไม่ได้มีสูตรที่จะมาเทียบชนนะครับก็เป็นตัวเลข แค่3ตัวนะครับ ถ้า3ตัวนี้ถ้าตัดด้วยคู่คี่ก็ เหลือตัวเดียวนะครับ ถ้าเอาตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก782นะครับงวดแรก0บวก0บวก1บวก3ได้4ตัวแรกเพิ่ม1นะครับ4บวก1ได้5 5บวก3นะครับ ได้8กับผลรางวัลที่ออก782นะครับตัวที่เข้ามานะครับหลัก10บนคือเลข8งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับได้670นะครับออก478เลข7นะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้17นะครับ781นะครับกับรางวัลที่ออก812ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข1บวกกันแล้วได้9นะครับ903นะครับ กับรางวัลที่ออก202เลข0เข้ามา 7บวก7เป็น14 14บวก6เป็น20 20บวก4เป็น24นะครับได้เลข4 4 5 8นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4บวกกันแล้วได้15 5 6 9นะครับกับรางวัลที่ออก951เลข5นะครับตัวที่เข้ามา บวกกันแล้วได้9 903นะครับกับรางวัลที่ออก990เลข9เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับ7บวก7เป็น14 14บวก4เป็น18 18บวก7เป็น25นะครับได้เลข5ตัวแรกบวก1นะครับได้6 6บวก3ได้9 5 6 9นะครับกับรางวัลที่ออก97นะครับ097หลัก10นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9อันนี้เป็นอดีตนะครับเรามาดูของงวดนี้1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก2เป็น5ได้เลข5นะครับเพิ่ม1ได้6ตัวนี้เพิ่ม3นะครับได้9บวก1บวก3 16ธันวาคม66นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกัน ก็จะเป็นหลักพันนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็ หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ เรามาดูสูตรหลักหน่วยนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับ782งวดแรก8บวก8เป็น16 16บวก8เป็น24 24บวก7เป็น31ได้เลข1นะครับ ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ0 0บวก2ได้2นะครับ3ตัวเหมือนกันนะครับสูตรนี้ กับรางวัลที่ออก782นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข2นะครับหลักหน่วย บวกกันแล้วนะครับได้879ตัวที่เข้ามาคือเลข8 3 4 2นะครับออก8 1 2ตัวที่เข้ามาคือเลข2 2 1 3นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข2บวกกันแล้วได้16นะครับ6 5 7นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้21นะครับ102นะครับออก951เลข1เข้ามา บวกกันแล้วได้20นะครับ091นะครับกับรางวัลที่ออก990ตัวที่เข้ามาคือเลข0ของงวดที่ผ่านมา6บวก6เป็น12 12บวก7เป็น19 19บวก8เป็น27นะครับได้เลข7ลด1เหลือ6 6บวก2ได้8นะครับกับรางวัลที่ออก097เลข7นะครับตัวที่เข้ามา เรามาดูของงวดนี้5บวก5เป็น10 10บวก8บวก0นะครับเป็น18ได้เลข8ตัวแรกนะครับลบ1นะครับเหลือ7 7บวก2เลข9นะครับ8 7 9 16ธันวาคม66ครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลัก หน่วยบนนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ เรามาจับคู่ดูนะครับ ระหว่าง2สูตรนี้ หลัก10นะครับ5 6 9หลักหน่วย8 7 9นะครับ หลัก10นะครับหลักหน่วย8 7 9ทั้งหมด9คู่ชุดนะครับ หลักละ3ตัวได้9คู่ชุดนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับชุดนี้ แต่ถ้าเราจัดมานะครับวัดดวงวัดใจไปกับสูตรนะครับ ใน9คู่ชุดนี้นะครับถ้าเรามาดูสูตรแต้มรวมนะครับงวดนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรแต้มรวม2ตัวบน ของงวดนี้ชนกันที่แต้ม4กับแต้ม5นะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว งวดนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรแต้มรวมนะครับ2ตัวบน ก็ มีคู่59นะครับเข้าแต้ม4 68นะครับแต้ม4อันนี้แต้ม3นะครับแต้ม2ไม่มีแต้ม3ไม่มี69นะครับแต้ม5 98 แต้ม 7 ไม่มีนะครับ 97 แต้ม 6 ไม่มีไม่ชนนะครับแต้ม 8 ไม่มีนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 คู่นะครับที่ตรงแต้มนะครับที่เข้าแต้มนะครับถ้า จะวัดดวงวัดใจไปกับสูตรแต้มรวมนะครับหรือถ้าใครไม่มั่นใจก็พิจารณาเอานะครับ 3 คู่นี้นะครับถ้าเราดูสูตรอีกนะครับสูตรเลือกคู่คี่ งวดนี้ ที่ลงให้ดูนะครับ วัดใจนะครับ จะมาไหมถ้าสูตรไปต่อนะครับก็ หลัก10ได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่ ใน3ตัวนี้ก็จะมีเลข6ตัวเดียวนะครับที่เป็นเลขคู่ ส่วนหลักหน่วยนะครับสูตรเลือกคู่คี่ ได้เลขคี่นะครับได้เลขคี่นะครับถ้าจะวัดดวงวัดใจไปนะครับก็มี7กับ9นะครับ ถ้าใน3คู่นี้ที่เอาตามสูตรเลยนะครับตามสูตร ทั้งสูตรเลือกคู่คี่แล้วก็สูตรแต้มรวมเลยก็ มีอยู่ คู่เดียวนะครับที่ตรงแต้มนะครับที่เข้าสูตรนะครับตรงแต้มเข้าสูตรด้วยก็คือคู่6 9นะครับ แต้ม5หลัก10เป็นเลขคู่นะครับตามสูตรนะครับ หลักหน่วยเป็นเลขคี่ตามสูตรนะครับก็จะมีคู่นี้คู่เดียวนะครับ ส่วนคู่อื่นอันนี้เข้าแต้มอย่างเดียวนะครับแต่ว่าสูตรคู่คี่ ไม่ตรงนะครับ อันนี้การพิจารณานะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับอันนี้ก็คู่คู่นะครับ ถ้าตามสูตรเลยก็หลัก10เป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่ก็มีคู่เดียวนะครับคือคู่6 9นะครับ จะมาไม่มานะครับก็ลอง วิเคราะห์ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับตัวผมเองก็ แค่หาวิธีหาแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับชอบเหมือนกันก็จัดนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตร เลือกคู่คี่หลักร้อยบนนะครับมีท่านผู้ชมขอเข้ามาที่ยังไม่ได้ลงให้ดูนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก453นะครับ งวดแรกบวกกันแล้วได้14นะครับเลข4เป็นเลขคู่นะครับหลักร้อยบนนะครับคือเลข4เป็นเลขคู่ มีผิด1งวดนะครับสูตรนี้งวดที่2บวกกันแล้วได้9นะครับเลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก782นะครับหลักร้อยคือเลข7เป็นเลขคี่ งวดที่3ไม่ผิดนะครับได้เลขคี่แต่ออกเป็นเลขคู่ งวดต่อมาบวกกันแล้วได้16นะครับเลข6เป็นเลขคู่ผลรางวัลที่ออก ก็คือเลข8นะครับหลักร้อยเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้16นะครับผลรางวัลที่ออก202นะครับหลักร้อยคือเลข2นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมาบวกกันแล้วได้12นะครับเลข2เป็นเลขคู่นะครับรางวัลที่ออก446นะครับหลักร้อยบนคือเลข4เป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้17นะครับ เลข7เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก951นะครับหลักร้อยบนคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่3บวก3เป็น6 6บวก5เป็น11ได้เลข1เลข1เป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออก990นะครับหลักร้อยบนคือเลข9เป็นเลขคี่ ของงวดที่ผ่านมา4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น14นะครับได้เลข4เลข4เป็นเลขคู่นะครับ กับผลรางวัลที่ออก097นะครับหลักร้อยบนคือเลข0นะครับเป็นเลขคู่ เรามาดูของงวดนี้ นะครับจะมาไหม1บวก5เป็น6 6บวก5อีกเป็น11นะครับ ได้เลข1 16ธันวาคมนะครับ66นะครับ หลักร้อยบนนะครับ จะเป็นเลข ที่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยล่าง บวกด้วยหลัก10หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2นะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนนะครับ ส่วนเลือกคู่คี่หลัก10หลักหน่วยก็ลงให้แล้วนะครับลองใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองเข้าไปดูนะครับ ก็ตามนี้นะครับ มาไม่มานะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ